สวัสดีค่ะ พบกับรายการกฎหมายน่ารู้กับหนูแอน by สภาวิศวกรค่ะ หากจะพูดถึงเรื่องใบรับรองความรู้ความชำนาญในการประกอบวิชาชีพวิศวกรรมทั้ง 17 สาขา เชื่อเลยค่ะว่าสมาชิกส่วนใหญ่ยังไม่ทราบรายละเอียดเกี่ยวกับใบรับรองความรู้ความชำนาญดังกล่าวมากนัก วันนี้แอนจะมาอธิบายให้ทุกคนได้ทราบกันค่ะ ปัจจุบันมีความก้าวหน้าทางด้านวิชาการและเทคโนโลยีทางด้านวิศวกรรมเป็นไปอย่างรวดเร็ว สภาวิศวกรจึงเห็นถึงความสำคัญ และได้เพิ่มเติม 17 สาขาวิชาชีพวิศวกรรมดังนี้ โดยสภาวิศวกรได้ส่งเสริมสนับสนุนและจัดให้มีการขึ้นทะเบียนผู้ประกอบวิชาชีพดังกล่าว ซึ่งจะออกให้แก่บุคคลที่ผ่านการประเมินตามหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขที่กำหนดไว้ โดยใบรับรองมีทั้งหมด 2 ระดับค่ะ 1. ระดับวิศวกร สำหรับผู้มีความรู้ซึ่งสามารถปฏิบัติงานในระบบงาน ดูแล ซ่อมบำรุง และรักษาระบบได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีความปลอดภัย 2. ระดับวิศวกรวิชาชีพสำหรับผู้มีความรู้ความชำนาญ และประสบการณ์ในการประกอบวิชาชีพ ในการออกแบบระบบงานและติดตั้งระบบงานใหม่ ให้คำปรึกษา และแก้ไขปัญหาทางด้านวิศวกรรมที่ซับซ้อนในสาขานั้นได้อย่างเหมาะสม รวมถึงตระหนักถึงภาวะความเสี่ยงของผลกระทบ ในการแก้ปัญหาทางด้านวิศวกรรมนั้นค่ะ ทั้งนี้เพื่อเป็นการเสริมสร้างศักยภาพของผู้ประกอบวิชาชีพวิศวกรรม ให้เป็นที่ยอมรับทั้งภายในประเทศ และสามารถแข่งขันกับต่างประเทศ ตามที่ประเทศไทยได้มีข้อผูกพันไว้ ในข้อตกลงยอมรับร่วมของอาเซียนด้านบริการวิศวกรรม ข้อตกลงเขตการค้าเสรี รวมทั้งข้อตกลงระหว่างประเทศอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับการให้บริการข้ามแดนค่ะ นับว่าเป็นสิ่งที่ดีต่อแวดวงวิศวกรรมเป็นอย่างมาก แอนจึงขอเชิญชวนทุกท่านที่มีคุณสมบัติครบตามที่กำหนด เข้ามาขอรับใบรับรองความรู้ความชำนาญในการประกอบวิชาชีพกันเยอะๆนะคะ เพื่อพัฒนาวิชาชีพวิศวกรรมของพวกเรากันค่ะ และทั้งหมดที่สมาชิกได้รับฟังมาใน EP นี้แอนหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ